บูธ AT19 จังหวัดชุมพรนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ผมสวัสดี สวัสดีครับชื่อกิติอนันต์แดงครับ ครับ
มาจากที่ไหนคะ
จากชุมพรครับจากหลังสวนนะฮะอำเภอหลังสวนฮะ
แล้วสินค้าที่นำมาแสดงวันนี้มีอะไรบ้างคะ
เป็นตุ๊กตาดินเผาสำหรับตกแต่งบ้านและสวนนะฮะจัด ก็ใช้แขวนเป็นส่วนใหญ่ก็แขวนตามต้นไม้ในสวนนะฮะ ครับผม
เราจะประชาสัมพันธ์อะไรบ้างไหมคะ
ก็อยากจะให้มาชมงานที่เป็นฝีมือของชาวชุมพรบ้างนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเห็นทางภาคกลางภาคเหนือนะครับเพราะงานดินเผาที่เป็นตุ๊กตาแนวนี้ก็น่าจะมีที่เดียวในชุมพรนะฮะ แล้วก็อาจจะที่เดียวในภาคใต้ด้วย <laughs> ครับผมครับ
ขอบคุณมากค่ะ